มาครับพี่น้องมื้อนี้ตำบักแตง แจ่วบอง
สู้เว้ย
ทอดเนื้อแดดเครื่องแดดครับพี่น้องใส่กรอกมาครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไฟสุขุสุขคนจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
มาจ้ะมากินข้าวน้ำกันกับช่างนะคะนี่ช่างอยู่นี่
สร้างครับมื้อนี้ นี่ครับสร้างไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พ่อเพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้ลูกเพิ่นจ้ะผู้นี้ปิดเทอมแล้วก็เลยมาเฮ็ดงานซอยพ่อ
ผู้นี้อ้ายหรือน้องนี่
อ้ายคือน้อง ให้เป็นอ้าย
<laughs> ผู้ใดใหญ่กว่าเป็นอ้ายวะ
จอยกับอ้วนพี่น้องจ้ะ
เฮ้ยตัวนี้ก็เป็นไง
มากินข้าวน้ำกันโอ้ข้าวกระหังก็ออกจากหมอ
มา นั่น
ผู้นึงมากินฮ้อนผู้นึงมากินเย็นเนาะ
มันก็บ่แม่นเย็นโพดอันนี้
นั่นเขาฮ้อนนะเขาฮ้อน เอานั่น
อัน
เอานั่นออกเอาเขาฮ้อน
นี่
นี่เอาอันนี้กินช่วยกัน
โอ้มันก็สิฮ้อนคักแท้
นี่เสียบเด้
ตายไหม
มาพี่น้องมื้อนี้
ตำหมักแตงเอ้ยบักแตง
มาฮอดบ้านแล้ว
เขาฮ้อน
เราชื่อกับอาวันอยู่ข้างหลัง เมื่อนั้นที่มาเหมือนมาขุดอันนี้แหละมันหลายเห็นว่าเนี่ย
อืม
มันเหนียวหรอก
อันนี้เขาไม่เลยนี่
หมอนั่นเฮ็ดจังได๋เอามา
ทำไมไม่ได้ปิดเลยบ่
ชนะแล้วนะ กินแม่
เอาเยอะเยอะ
ทัดเขิน
คุ้มน้องกินข้าวนำพี่น้อง
การกินตอนทัดเขิน
เยอะเยอะกันเนาะ เยอะเด้อ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเหี่ยวเข้ามาทัด
กินเลยกินเลยบ่ต้องอาย มาเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้ะ ข้าวเช้า เที่ยงพอดี
ข้าวเช้าเฮาข้าวสวยสร้าง
เมื่อเป็นไงเข้มบ่
พอดีอยู่
เมื่อทั้งแบบ
น้องชาย บ่ทันมีเมียเด้อครับผม มีแต่ผัว
มันผักให้น้องหน่อย
ไม่
เอาหันมาเที่ยวเอาหันมาทัด
แกงมังดา
แบบ
ชิมนะคนใหญ่
สั่งมาอีกอยู่นี่ของพี่อะไรนะ พี่สุภาพรสั่งมาอีกอยู่นี่แซ่บๆอีหลี แบบ
ไม่ยิ้ม
กินได้อย่าบอกอะไร
ทัดไอ้กินตอนน่ะ
จ้ำหน้าเมาเถอะนะ ตำบักแตงบอกเลยว่าที่เด็ด
น้องอายอีหลีได้พี่น้อง
กำลังกินน้ำผมบ่ไทย วิดีโอยังเขินอยู่พี่น้อง อยู่ป.ใดล่ะบอกพี่น้องเนี่ยนี่
พี่น้อง
โอ้อยู่ป.ใดว่าซั่นอยู่เรียนอยู่ชั้นใดแล้ว
ม.1
นั่นอยู่ม.1 ว่าเรียนอยู่ชั้น2ชั้นแรกน้ำท่วม
อยากด้วย
<laughs> ซื้อนี้ซื้อว่าจังไหน ครับ
ซื้อผัด
ซื้ออีหลีซื้อเขาโรงเรียนนะ
คือจริง
ซื้อเด่นซื้อแหนมตุ่มซื้ออีหลีซื้อขาด <laughs> ขาดตะแม่เอิญแม่มากินของนั่นหนึ่ง
จะว่าเต็มจอ
<laughs>
<laughs> มาเด้อเทืองเด้อมาเบิ่งลูกไส้เธออายหลาย
อืม
แม่ก็สิเย็บผ้าอยู่เนาะแม่นบ่เย็บผลิต
แกตอบอินบ็อกซ์
บ่
โอ้เป็นแอดมิน
อ๋อเป็นแอดมิน อืม เห็นงานสำบายค่ะ
อืม
มาตอบให้ปลาเด็กอีนั่งทิพย์ไปเด้อ
อุ้ย เยาะปลาเพิ่นกัน
อืม
ปลาไผนี่ คือว่าไปได้ปลาหยังมากกว่า
ปลาดู
เอาสมวกไปสับปลาโดมาพี่น้องหากินเป็นเฮียง
อืม
ตัวจักโล
บ่รู้
บ่รู้ครับ
บ่รู้เพราะว่าบ่ถึงโล
<laughs> โอ้ย
อืม
ลูกปลาโดบ่ เงียบกริบพี่น้อง <laughs> โอ้มักเด้
อืม พี่น้องเพิ่นถามอยู่น่ะเป็นถ่าย MV ของผู้ใดถ่ายมาให้เบิ่งได้เด้อได้ถ่ายมาอยู่บ่
ถ่ายมาอยู่พี่น้อง ถ่ายตะลูป
อืมถ่ายวิดีโอมันยังไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เขา
ต้องให้ศิลปินเขาลง
แม่นครับ มันเป็น
ให้ของอีได้ก่อน
ใช่ของกัน เล้งสรัญญกันครับ
เอ้าหมูเสาคือบ่ว่าจังซี่
เอื้อยเล้งเอื้อยเล้ง
อ๋อ
นักร้อง รายการศึกวันดวลเพลง
อืมอืมอืม
ที่มาของเพิ่น แล้วก็ตอนนี้มาอยู่กับแกมมี่โก
หอมเนาะ
อันนี้บ่แซ่บเนาะ มักอยืนบ่เดี๋ยวไปสั่งสิบ่ได้สั่งมาเผื่อติบ่ได้
ทำให้อายนั่น
อืมเพราะว่าที่สั่งมาแล้วเดี๋ยวสิเพิ่มอีก สิรีวิวให้เราแล้วว่ามีคนมาซื้อเราหลายหลาย รู้จัก
อืม แบบนี้ ถึงอยู่ถึงเครื่อง
ถึงเพชรว่างเนี่ย
อืม เนาะเครื่องแซ่บอยู่เลย แจ่วพี่น้องแจ่วบอง มีทั้งใส่แมงดากับบ่ใส่แมงดาจ้ะ เพิ่นขาย เป็นโลก็เครื่องโลกระปุก
เอา
ลูกกระจม
จม รักมากคุณนะ
ลง ลงฮะ
ไม่เอานั่งลงนั่งรอเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพี่จะเปียนะเอาไหม
อืม
เนี่ยหามามี
หวังวังวังเลยถ้าหวังวังวังนะ กินเด้อกินเด้อ
ตอนเฮ็ดเวียกเว้ากวนแล้วกันได้ไหม
อืม
อันนี้ซื้ออะไรเนี่ยคิวถ้วย อันนี้แหนมตุ่มจิ๋ว
มันขี้อาย
อืม
สมัครเนื้อออกดังนะครับ
นี่ผู้สาวเราบ่บอกพี่น้องแน่เพื่อมีผู้สาวเบิ่งค่ะ
อืม ผู้สาวโตเขาบ่เบิ่งดอก บอกว่าโสดว่าซั่น
อืม ไม่ค่อยเห็นหมาไปเดี๋ยวนี้ถูกกี่เฮา
ไอ้แม่ ไอ้แม่
มามา
หาวันเต้นจัดเลยเด้นี่
บ่กินน้ำจังไหนนี่เฮ็ดบักหลายเฮ็ดเพื่อแหม
อืม
บังคับเด้อพี่น้องมื้อนี้บังคับสร้างกินน้ำ
อืมนี่บอก
อืม ยังแซ่บ
เป็นของไอ้เป็ด
อืม ค่ะ
มันเมื่อยเพิ่นว่านเพิ่น เมื่อสับโอ้ เมื่อยดูนี่หนก
ไปจวดมาแน่นอนเลยนี่เมื่อย
บวชแกน
โอ้ยเนาะ ปวดแขนนี่หมายถึงเฮ็ดงานบ่
ยกเหล่า
<laughs>
เว้ากวนเรา
เว้าผัวเราโลดเรารู้จักเบิดล่ะ
เบิ่งอยู่เด้อแล้วบ่า
อืม อืม มาจมให้สร้างค่ะ
มาก
สร้าง
ตอนถามมากมาหรอวะ
นั่นได้
อืม
อืม
ไม่เห็น ลงมือขึ้นเบิ่งอยู่นี่
อืม ปากแดงค่ะสาว
กินทัดกิน
ถ้าจะทำยังไงพี่น้องเบิ่งแม่เร็ว
นี่
เออ
บึบบึบ
ก็ให้พี่น้องเบิ่งพร้อม พี่น้องหิวน้ำ <laughs> กวนน้องพี่น้อง
อืมไอ้ก็คุยกัน
อืมบ่ให้พ่อก็บ่ให้พ่อโซ่เนี่ยโซ่เขาไง
อย่างครับ
อืม แล้วมันมีผู้สาวเบิ่งอยู่นี่บ่
มีแต่ว่าผู้สาวน่ะ บ่มี
อยากมีอยู่บ่
มีแต่ผู้บ่าว
จะผู้บ่าวเล่นอยู่นะผู้บ่าว
อืม
บ้าเดี๋ยว
กินบ่ลงบ่เนี่ย
<laughs> เล่นเลยมันเหนียว เล่นคักๆเลย อืมจำน้ำ3 วิ เอาเข้าไปกะ
เหนื่อยแล้วเนาะ
อืม
อืมหัว
ยิ้มยิ้ม นี่น่ากินจางพี่น้องเพิ่งห่อมา ทอดหมูสามชั้น
เอาไปใส่
ไม่ได้อีกเนี่ย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โอ้ยเล่นร้ายอ่ะโอ้ย
ไปอย่างพี่น้อง
มื้ออื่นมาใหม่เด้อ
เมื่อไหร่มาโอเค
โอ้ เดี๋ยว
มันเป็นยังหลอยไหาย
มันเป็นเรื่องตัวอยู่ มันตาหักตาหักตัวพี่น้อง ใส่ง่ายเป็นเอาเบิดเงื่อน
มาหอดกับไอ้มากวันนี้ครับ
ตอนแรกเอื้อนว่าอะไรวะ ไอ้มากับนั่นก่อน
ไอ้มากแม่ที่ไปใส่ครับ
เยอะเยอะ หมอลำมาแต่ลุกก็เลยพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
ไปเนี่ย ลูกเขาลืมเลย
มันกินข้าวไหม้กันพี่น้อง
คว้าเพิ่นหรอบ่
บ่เพิ่นกินยังเพิ่นยังกินแจ่วเฮาเนาะ
เดี๋ยวยังบ่ได้ขอติ
ข้าวไหม้
ทำไมวะจีที่จะกินก่อนวะ
สีต่างกันเลยพี่น้อง
ยายทุนเฮ็ดอื่นได้ยายทุน
เกี่ยวข้าวมื้ออื่น
สีโอ้ย
ตำบักแตงเจียวบ่เผ็ดบัด
อันนี้เผ็ด
เหมือนกัน
เผ็ดน้ำก้นอันนี้
แซ่บจ้ะ คุยเอา
ไม่ให้ดีบ่ครับ
มันบ่ให้หรอกมันหาบ่เลย เตือนนี่ซื่อ
มันเขินคือเนาะ
มันบ่ค่อยกินน้ำ
ผู้อื่นจังได้เดียวนี่
แม่ง ข้างอื้อ ยิ้มบ่จุกบ่ โอ้มันก็ยังเนาะ
คนอายแล้วจ้ะพี่น้องจ้าพี่อาย
แล้วเฮาสามคน
กินได้หลายเฮา ถามลูกเด้
เดี๋ยวให้วิดีโอแล้ววันเนี่ย
ถามลูกเด้ น้ำเหลือแต่คนน่ะแม่
อืม
ครับ เนื้อติดมัน
เดี๋ยวอันเปิด PS4 ขึ้นเนี่ย มันสิบ่ไปใส่เลย สิมานั่งเฝ้าเด้อ เกมพี่น้อง อันนี้มารอเล็กหน่อย
อืม
เห็นกล่องมาฮู้ PlayStation 4ประมาณ มันก็หูจักว่าแต่ผมยังบ่หูจักเลยเด้อเราไปซื้อมันหูจักเด้ มันคิดว่า เครื่องละ 4,000 กว่าบาท ไปหอดว่า 14,000 ครับว่าซั่นวาย
เลขหนึ่งไปใส่บุตร ผู้นี้กินหลายบ่อ้วนผู้นั้นซิมเอาคือกันล่ะ
นี่กินอยู่ยังมือ เอ้าลาไปน้องเขาก่อน สร้างมันอิ่มแล้ว นี่ชื่อบ้างทอนข้างหลัง
อืม
เทอันปูนห้องทองไว้แล้วเอาทอก็บอกลง ภารกิจมื้อนี้เนาะครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม พอไว้แค่นี้เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ